เซิร์ช นอนยัง ใกล้แล้วล่ะ มีอะไรเหรอ ฉันหิวอ่ะ รบกวนคุณเซิร์ชนำอาหารมาเสิร์ฟให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ ที่ห้องเธอไม่มีอาหารแคปซูลเหรอ กินรองท้องไปก่อนสิ ไม่เอา ฉันอยากกินอาหารประณีตนี่นา นายก็รู้ว่าฉันเป็นมนุษย์ ฉันต้องกินอาหารประณีต อาหารที่มีการปรุงจากของสดๆ ได้ลิ้มรส ได้เคี้ยว รูปร่างหน้าตาสวยงาม ไม่ใช่อาหารเม็ด ไร้รสชาติ ได้แต่ความอิ่มอย่างเดียวแบบอาหารแคปซูลพวกนั้น แต่ทุกเม็ดก็มีคุณค่าทางสารอาหารครบครันนะ อีกอย่าง ถ้าเธอกินอาหารประณีตดึกขนาดนี้ มันจะทำให้เธออ้วนด้วย เดี๋ยวค่อยลดทีหลังก็ได้ เรื่องกินสำคัญกว่า โอเค โอเค ถ้าเธออยากกิน ฉันก็ขัดไม่ได้ละนะ เธออยากกินอะไรล่ะ ยำวุ้นเส้น เดี๋ยวฉันลงไปตั้งโปรแกรมให้หุ่นแอนดรอยด์ทำให้แทนแล้วกัน เพราะป้าแม่บ้านน่าจะนอนหลับไปแล้ว ไม่เห็นเข้าใจเลย ทำไมมนุษย์จักรกลต้องนอนด้วยล่ะ อ้าว พวกเราเป็นมนุษย์จักรกลแต่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ สมองกับหัวใจก็ต้องการการพักผ่อนเหมือนกัน ถึงแม้เราจะสามารถไม่นอนติดกันหลายๆวันได้ แต่ถ้าใช้งานหนักจนเกินไปก็อาจทำให้ทุกอย่างทรุดโทรมไวได้เช่นกัน อ้อ เหรอ งั้นนายควรจะต้องรีบนอนนะ แล้วใครกันล่ะที่บอกให้ฉันไปหาอะไรมาให้กินหน่อยน่ะ คนน่ารักแถวแถวนี้ละมั้ง เอาเถอะเอาเถอะ ฉันทำให้ได้อยู่แล้ว ว่าแต่ดึกป่านนี้ทำไมเธอยังไม่นอนอีก ฉันกำลังดูซีรีส์อยู่นะสิ กำลังติดพันเลย เรื่องอะไร Handsome Boy Forest ไง พระเอกหล่อมากๆเลยนะ นายรู้จักหรือเปล่าคนที่ชื่อยูโรน่ะ อ้อ รู้สิ ซุปตาร์คนดังนี่ เคยเจอแล้วด้วยซ้ำ โห ดีจัง ก่อนหน้ามาเป็นบอดี้การ์ดให้เธอ ฉันก็เคยเป็นการ์ดให้พวกคนดังมาก่อนนะ หมอนั่นน่ะหยิ่งจะตาย เรื่องมาก แถมยังมีข้อห้ามนั่นนี่เต็มไปหมด ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ฉันไม่เชื่อหรอกจนกว่าจะได้เจอเอง ซึ่งคงไม่มีวันนั้นหรอก ชาติหน้าตอนบ่ายๆเลยมั้ง อย่าเจอเลย เดี๋ยวจะผิดหวังเปล่าๆ ไม่เป็นไรหรอก ฉันแค่ประทับใจในการแสดงและหน้าตาของเขา นิสัยส่วนตัวจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาเถอะ เออ นี่ นายบอกให้พ่อจ้างเขามากินข้าวที่บ้านเราได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าความลับเรื่องที่เธอเป็นมนุษย์แตกออกไปจะทำยังไง นั่นมันเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะ ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ เธอก็รู้คำตอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ในโลกนี้ไม่มีเด็กเกิดใหม่แล้ว ผู้หญิงทุกคนถูกกำจัดมดลูกทิ้ง ไม่สามารถให้กำเนิดได้ เราทุกคนเป็นอมตะ ถ้าปล่อยให้มีเด็กเกิดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ประชากรก็ล้นโลกพอดี รู้ทั้งรู้ว่าทรัพยากรก็มีอยู่จำกัดจำเขี่ย รัฐบาลอนุญาตให้มีเด็กเกิดใหม่ในทุกๆ100ปีเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ประชากรทั่วไปไม่พอใจอยู่แล้ว เพราะเด็กที่ได้เกิดใหม่ มักจะมาจากครอบครัวชนชั้นสูงทั้งนั้น คนธรรมดาแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้มีลูกเป็นของตัวเองเลย แล้วถ้ามีคนรู้ว่าพ่อแม่เธอมีลูกที่ไม่ได้อยู่ในโควต้าเด็กเกิดใหม่ทุก100ปี มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คงแห่กันมาประท้วงพ่อกับแม่ฉันมั้ง คิดง่ายไปนะ เธออย่าลืมว่ามีพวกกบฏหัวรุนแรงที่ไม่พอใจเรื่องพวกนี้อยู่ ลำพังที่พ่อเธอเป็นคนชนชั้นสูง แล้วก็แอบมีลูกสาวแบบลับๆได้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้ว แต่เธอยังเป็นมนุษย์ แล้วก็ยังสามารถสืบพันธุ์ได้ด้วย เคยคิดไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ถ้าเธอตกไปอยู่ในมือของคนพวกนั้น อ่า ฉันรู้หรอกน่า ไม่เห็นต้องอบรมกันยืดยาวเลย ก็เธอมันดื้อไง ถ้าไม่พูดจี้จุดก็คงไม่ฟัง แล้วทีนี้เริ่มกลัวขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ ก็นิดๆนะ แต่ไม่ต้องมาขู่ฉันหรอกน่า ฉันไม่โดนจับได้ง่ายๆหรอก ฉันจะไม่แสดงตัวว่าเป็นมนุษย์ให้ใครรู้เด็ดขาด เรื่องแบบนี้ฉันก็ไม่ได้โง่นะ รู้น่ะว่าต้องทำตัวยังไง ตอนสมัยแม่เธอก็พูดแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ มีคนรู้เข้าอยู่ดี พวกกบฏมันถึงระแคะระคายแล้วตามสืบมาจนตอนนี้ มันตั้งหลายปีมาแล้วนะ ป่านนี้คงเลิกสืบไปแล้วมั้ง พูดอย่างกับว่าเธอจะหนีออกไปจากที่นี่จริงๆงั้นแหละ แน่นอน ถ้าฉันมีโอกาสหนีไปได้นะ ฉันไปแน่ เธอนี่มันดื้อด้านเกินไปแล้ว ที่ฉันพูดไปนี่ไม่ได้เข้าหัวเธอเลยเหรอฮะ ไม่รู้แหละ ถ้าหนีออกไปได้นะ ฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันอยากทำ ฉันจะไปในสถานที่ที่ฉันอยากไป ไปน้ำตก ไปทะเล ไปภูเขา ฉันจะไปเล่นตู้กดบะหมี่ถ้วย ฉันจะไปเล่นกีฬาทุกชนิด ฉันจะไปร้านอาหารปาณีตอร่อยๆตามที่พวกนีโอทูเบอร์รีวิวไว้ ฉันจะ พอได้ละ ชักจะเลอะเทอะไปกันใหญ่ พูดเยอะขนาดนี้คงหายหิวแล้วละมั้ง จริงด้วย ลืมไปเลยว่าหิวอยู่ งั้นไม่กินแล้วก็ได้ แต่ฉันไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในโลกแคบๆแบบนี้อีกแล้วนะ คิดคิดดูก็มีเรื่องที่อยากจะทำเยอะแยะไปหมดเลย งั้นก็นอนเถอะ เผื่อว่าเธอจะได้ฝันดี ฝันว่าหนีออกไปจากที่นี่ได้สำเร็จ บางทีฉันก็เกลียดนายนะเซิร์ช ไม่เคยให้กำลังใจกันบ้างเลย โอ๋โอ๋ ขอให้เธอทำสำเร็จให้ได้ในสักวันก็แล้วกัน แต่ในฝันนะ <laughs> จะไปไหนก็ไปเลยไป ฝันดีเด็กดื้อ